เริ่มเลยครับ
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวชุมพรครับกับผมพันเอกเทเวศ ปลื้มสุดผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรนะครับวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน ความผิดอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นเหยื่อทางออนไลน์ทั้งหมด 14 ข้อนะครับซึ่งอยู่ด้านซ้ายของผมนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ประชาชนถูกหลอกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนด้านขวามือผมที่ผมถืออยู่นี้ก็คือเป็น หมายเลขโทรศัพท์ call center ของ ธนาคารทั้งหมด 15 แห่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ เมื่อชาวบ้านมาแจ้งความที่โรงพัก ทางตำรวจก็จะมีการ อายัดนะครับอายัดเงินไปที่ธนาคารซึ่งในระหว่างนั้นก็ค่อนข้างจะช้าเนื่องจากบางส่วน ผู้เสียหายมีการตกใจกลัวหรือตื่นเต้นนะครับบางทีจำเลขบัญชีตัวเองไม่ได้หรือไม่สามารถจะคำนวณตัวเงินที่ถูกลักได้ชัดเจนก็อาจจะมาแจ้งก็เสียเวลานะครับทำให้คนร้ายซึ่งใช้บัญชีม้ามีการโอนจากบัญชีม้า 1 2 3 4 เข้าไปนะการติดตามทางการเงินก็ค่อนข้างยากนะครับพอหลังจากได้มีกฎหมายแก้ไขในปี 2566 นะครับก็ได้มีการพูดคุยธนาคารแบงก์ชาติก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็เลยทางชวนทางธนาคารทั้งหมดมาพูดทั้งหมด 15 ธนาคารนะครับก็ให้ตั้ง มีคนรับแจ้งศูนย์ call center สามารถอายัดได้ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากมีการรับแจ้งและอายัดแล้วก็ทางธนาคารก็จะมีการแจ้งให้ทางศูนย์อาชญากรรมนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบนะซึ่งสถานีตำรวจต่างๆก็สามารถดำเนินการต่อเนื่องได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการที่จะได้เงินคืนได้ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการทำอะไรก็ต่างๆนะครับไม่มีอะไร มีของฟรีในโลกนะครับให้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะนั้น ถ้าเราไม่รู้จักตัวตนไม่รู้จักใครนะอย่าไป นั้นนะครับโทรศัพท์มาหรือการหลอกลวงข่มขู่ไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็มีอะไรก็มาแจ้งที่โรงพักได้นะครับทั้งหมดนี้ก็ เป็นความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรครับ
ครับช่องทางในการแจ้งของชุมพรนะ
ก็ตอนนี้เข้า191นะครับครับผม 191ครับครับโทรได้เลยครับ
191 เลยโทรปุ๊บติดปั๊บแน่นอนเลย ครับผม
เพราะทางศูนย์191จะ ควบคุม ทุกจังหวัดจะมีศูนย์191ที่คอยควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่สถานีตำรวจภูธร โรงพักทั้งหมดนะครับในเครือข่าย
โอเค ได้ขอบคุณครับ